คำถามนะบอกว่าตัวเองเป็นคนที่อ่อนไหวนะเซนซิทีฟกับความทุกข์นะครับ คือรู้สึกทุกอย่างเนี่ยเป็นความทุกข์ไปหมดมีความสุขแค่ตอนทำสิ่งที่ชอบแล้วตอนดูลมหายใจแต่ก็สุขชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับมาทุกข์ใหม่ขอวิธีอยู่กับความทุกข์โดยไม่ต้องทุกข์ด้วยมันเป็นไปไม่ได้นะอยู่กับความทุกข์เนี่ยคุณก็ทุกข์อยู่ตอนนั้นแหละคือ ผมเข้าใจที่คำถามของคุณนะ บอกว่าเราเซนซิทีฟคือถ้าเกิดมีความทุกข์ขึ้นมามันจะรู้สึกทนไม่ไหวนะมันจะรู้สึกว่า ยิ่งไปพยายาม ทำให้ตัวเองมีสติรู้ความทุกข์มากขึ้นเท่าไหร่มันกลับกลายเป็นไปจี้ให้ความทุกข์นั่นนะมันทวีตัวขึ้นมาแทนนะแทนที่มันจะหายไปให้ดูมันกลับกลายเป็นขยายใหญ่ให้เห็นอันนี้นะ มันไม่ใช่ไปแก้หรือพยายาม ขอวิธีอยู่กับความทุกข์โดยไม่ทุกข์อะไรแบบนี้ อยู่กับความทุกข์มันก็ต้องทุกข์นั่นแหละมันก็ต้องรู้ว่ากำลังทุกข์นี่คุณจะบอกว่า พอเกิดความทุกข์ขึ้นมาทำยังไงมันจะหายไปทันทีนี่คือคีย์ของคำถามนะในใจคุณนะทำยังไงพอมันทุกข์ขึ้นมามันจะได้ ไม่ต้องทุกข์เนี่ยมันก็คือหายไปใช่ไหมมันก็คือความทุกข์เนี่ยไม่สามารถเกาะใจคุณได้ติดเนี่ยตัว keyword ตัวคำถามของคุณเนี่ยก็คือตัวอาการทางใจที่มันเล็งไว้ผิดที่มันตั้งไว้ผิดทีนี้ถ้าเปลี่ยนใหม่นะอันนี้เปลี่ยนที่อาการทางใจณขณะเกิดขึ้นนะ อย่างตอนเนี้ยฟังไปมันอาจจะ รู้สึกเหมือนกับผ่านหูเข้าไปเฉยๆแต่ลองทำดูณเวลาที่มันเป็นจุดเกิดเหตุของความทุกข์จริงๆเนี่ยนะ เกิดความทุกข์ปุ๊บไม่ว่าคุณจะโดนกระทบมาจากไหนก็ตาม เวลามีความทุกข์เนี่ยคุณสังเกตเข้าไปที่ใจตัวเอง คุณจะฟังมา กี่ครั้ง แล้วก็ตาม นะ แต่ ครั้งนี้ ให้สังเกตลงไปที่อาการของใจณขณะที่มันเป็นทุกข์จริงๆนะ มันมีความอยากแฝงอยู่ไหม ที่บอกว่าเนี่ยฉันกำลังมีสติรู้ความทุกข์ นะแต่สตินั้นไม่บริสุทธิ์ มีความอยากเจือปนอยู่หรือเปล่า มีความอยากที่แบบว่าเนี่ยฉันมีสติรู้ทุกข์เพื่อที่จะให้ทุกข์มันหายไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนี้นี่คือความคาดหวัง นี่คืออาการอยากที่มันแฝงอยู่ โดยคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ยิ่งถ้าหากคุณมีความ สามารถที่จะได้รู้ได้เห็นความอยากที่มันแฝงตัวขึ้นมานะได้ชัดเจนขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ความอยากตรงนั้นมันจะหมดฤทธิ์หรือว่าเสื่อมสภาพลง ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เนี่ยคุณเกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันทวีตัวขึ้นมามันมีอาการเร่งเร้าอยากหายทุกข์เนี่ยแล้วคุณเห็นความอยาก หายทุกข์นั้น นะ มันจะเหลือแต่ทุกข์เพียวๆไม่มีความอยาก แล้วพอคุณเห็นความอยากหายไปนะ ตอนที่ความอยากหายทุกข์ดับไปเนี่ย มันคืออะไรรู้ไหมคือใจ ที่ไม่มีอาการกระเสือกกระสน มันคือส่วนหนึ่งของใจที่สงบวูบลง โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม สำคัญตรงนี้แหละว่าคุณจะสามารถเห็นความอยากที่แฝงตัวอยู่ ในสติณขณะเห็นทุกข์ได้หรือเปล่า ถ้าหากคุณ เห็นความอยากและความอยากหายไปเหลือแต่สติที่บริสุทธิ์ เห็นความทุกข์ที่มันยังตกค้างอยู่ทางกายเป็นความเครียดเป็นอะไรก็ตามกายเนี่ย จะผ่อนคลายลงทันที หรือเห็นอาการช้ำๆ ทางใจนะที่มันมืดมืดหม่นหม่น รู้สึกได้เนี่ย นะด้วยใจของคุณเองเนี่ยใจรู้ตัวเองได้ว่าตัวเองกำลังช้ำอยู่หรือเปล่ามันมี ลักษณะเป็นจ้ำๆอยู่หรือเปล่า พอใจเห็นใจตัวเองปุ๊บ นะ ว่ามีลักษณะช้ำๆจ้ำๆอยู่ยังไง มันมีรู้สึกแบบว่าเหมือนกับ คล้ายๆกับ ปี๊บที่ถูกทุบนะให้บุบหรือว่า มีสภาพเหมือนกับ ไอ้ ฟางที่ถูกไหม้ อะไรก็ตามที่คุณเห็นณขณะนั้นเนี่ย ว่าเป็นสภาพ ของใจนะที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ สติที่เห็นเนี่ยมันจะเข้าไป แทนที่ กลายเป็นความรู้สึกเหมือนไง ไอตัวสติเนี่ยนะมันจะกลายเป็นความรู้สึกว่า ความทุกข์นั้นเนี่ย นะมันสลายไปมันกลายเป็นมันคลี่คลายกลายมาเป็นความสดชื่นกลายมาเป็นความเบากลายมาเป็นความรู้สึกดีขึ้นมาแทนนะตัวสติเนี่ยตัวสติอย่างเดียวเลยนะคือสภาพของกุศล สติยิ่งบริสุทธิ์มากขึ้นเท่าไหร่ กุศลยิ่งบริสุทธิ์ขึ้นเท่านั้นแล้วสภาพกุศลธรรมที่มันบริสุทธิ์นะมันก็จะเข้ามาแทนที่สภาพอันเป็นอกุศลธรรมไปเองโดยไม่ต้องใช้ความพยายามนะครับ